น้องเบย
ติดลองเบิ่งดู
นี่ใกล้ได้ยามันหลุด
อย่ามันตีข้างเจ้าของมา
ตีข้าง
ยังอันนี้คือใส่ใหม่ แตกแล้ว มันแตกแล้วได้น้องเบ้ยนี่รถไฟน่ะ อ๋อครับพี่น้องเอ้ย
ได้เลย ฮะ ได้แล้วครับ ม่อนจะได้เสียงมัน
ก็คือเสียงรถ
แต่เสียดายโคกมันท้อ
ก็คือเสียงรถไทยหั่นแหละ กะอ้ายบอกเลยเด้ว่าโค้งอันนี้มันเก่าแล้วมันอยากดังมันนี้เนาะกลวงเกลียงกลวงเกลียงกลวงเกลียงอ้ายก็บอกเจ้าเลยเด้
ปัญหาอยู่นี่แหละปัญหา
นั่นแหละ
คงสิ
ตอนนี้กำลังเดินทางพี่น้องไปเบิ่งรถไถให้น้องเบ้ยเนาะเพราะว่าเขาเจ้าอยู่กับป่ากระด้งพี่น้องก็ว่าแม่นเนาะ ต้องได้เข้าดงได้เนาะน้องเบ้ยนี่เนาะ โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย เขาต้องได้พาดงอีก หรือว่า เพื่อสิสอดอันบอนเขาเจ้าจะค่ายรถไถนี่กะผู้แห้งเติบจังป๊อดโทไปได้บ่น้องเบ้ยนี่
มา
อ๋อ
นี่ทางเทิงพี่
โธ่เอาลงน้องลง
ไป
อันตรายเลยพี่น้อง โอ
นี่ทางเทิงพี่
้ เอาไปก่อน อันตรายเลย โธ่ไปได้สิไปได้บ่เอาสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีโดย
โอ้สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย มาทั้งสี่ซ่องบ่าววัวบ่าวพรบ่าวน้อยเนาะ
แม่น
แล้วก็น้องเบยไปได้บ่น้องเบย โอ
เบิ่งไปเยี่ยมทาง้เบิ่งก่อนไปจังได๋พี่น้องเอ้ย
เอา ไปก่อนดูบ่หน่อย เหยียบเบิ่งดู
โอ้บ่ยะทางดีเบิด
ทางดีหมดเนาะโอ้
แม่นๆทางดีเบิด
โดยพี่น้องเอ้ย แม่นเฮาต้องสิได้ลุยก่อนพี่น้องเอ้ยปาดโธ่พี่น้องต้องได้มนต์ป่ามนต์ดงมาเนาะพี่ เฮ้ยแม่นอยู่บ่หนทางอันนี้ช้างบัว
จัก
โอ้อันตรายเลยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โดยพี่น้องเอ้ย อันตรายขนาดเนาะสังบัวเนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้ยเพื่อสิสอดพี่น้อง โอ้มันแมนอยู่บ่หนทางน้องเบ้ยนี่ ฮะ
จัก
อันตรายขนาดเนาะโอ้ยน้ำ
โอ้ยน้ำ
โอ้
เออ
พี่น้องเอ้ย โอ้อันตรายเด้พี่น้องเอ้ย คันรถมาทางนานี่ยังยากแน่นอนน้องเบยเนาะ
โดย
คันใดรถไทยนี่สิกลับได้บ่น้องเบยทางนี้
ได้เอาเมื่อทางแดงพุ่นแลนนอนทางพุ่น
อ๋อ ออก
ทางสนูนพุ่น
ทางสนุนเลยเนาะ
โดย
ทางไหนมันไปบ่ได้เนาะน้องเนาะ
โดย
อันตรายเด้พี่น้องคัดเลยเด้ทาง
ก็ได้มันวีไตวีเนื้อจากอยู่ไสแล้ว บ่ฮอดเหือดไปก่อนแล้ว
สิตกอันจะคล้องแท่นี้กับไผสิฮู้เนาะ
ไผสิฮู้แล้ว
เบิ่งพี่น้องคนทาง แต่ละมงแต่ละบอนโอ้ นอกจากผู้เก่งเลยแล้วจังขับได้นี่เนาะ
โดย
โอ้ รอตามใจดงก็ว่าแม่นนั่นนี่เนาะ
โดย
อ๋อโธ่ โอ้อันตรายบ่ฮอดห้องก็ถึกลึกล่ำนี่พี่น้องเอ้ย โอ้เมินนะน้องเบ้ยนี่
<laughs>
<laughs> โอ้ คักแล้วบัดนี้
โอ้ คักแล้วว่ะ
โอ้ย อันตรายลิบน้องเอ้ยเอ้า
โอ้โห
โอ้ โอ้เจ็บแล้วบัดนี้ เอาไปได้บ่บ่พร โอ้พี่น้องเอ้ยพบลำธารแล้วบัดนี้ โอ้นี่แหละของแท้พี่น้อง เอ้าบัดนี้
บอสกันเอง
อันนี้จะเป็นลำธารพี่น้องเนาะ ห้องอัน ดุ้งก็ว่าแมนพี่น้อง โอ้
อ๋อพี่น้อง
เพื่อสิเดินทางไปหอนเอาสบายดีสบายดีโดย
เอาสบายดีเด้อเนาะ
ฟ้าโทลมแหละ
ลมแล้วเนาะ
เออ
คักอะไรเนาะบรรยากาศ
อันตรายขนาดว่าได้ว่าคักแล้วเนี่ย อ๋อเถอะพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาก็สิได้ไปสืบถามอัน
ยกขึ้นว่า
รถไถนาเดินตามก่อนพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่ารถไถเพิ่นอยู่จักบ่อ้าวสบายดีน้องเบ้ย
สบายดี
ฟ้าเท่าใกล้เนาะน้องเบ้ยเนาะ
เนาะ
ไปยังก่อน
ใส่เรือรถไฟพาไปเบิ่งดิ
พุ่นได้บ่ โอ้ย
สิบุก เมื่อทางเก่าบ่ได้ดอกเนาะ
อู้บ่ได้ยอมเลยบ่น้อย
ยอมยอมยอม
บ่น้อยคิดว่าสิเมื่อบ่ทางเก่า
บ่ตับเอิกข่อยโทครับอันกกไม้ <laughs> ทบเขากับอันหลังบ่พรทับเลยป๊อ
<laughs> กินนี่อะไร
ด แม่นไปตำอันตอ
อ๋ออันตรายเลยเนาะ
อันตรายแฮง
แม่นพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่
โอ้
อยู่โคกอยู่ป่าเนาะแต่เก่าห้าซื้อรถซื้อล่างเนี่ยเขาเจ้าอยู่แถวอันเมืองแถวหน้าเนาะ
แม่ แม่
อันนี้เขาค่ายอยู่กับป่าก็มีเนาะ
ป้าจะหีหลังดอนป้านอันนั้นชื่อนะ
อ๋อ
ชื่อแนวลึกลับแท้อัน
โอ้ประเด็นรถไทย
ตัวหุ่นใดก็มี
เขาเจ้าอันนั้นเนาะไปเขา
ขอประตูกัน ออกกดกิ่งกดกิ่งกริ๊ง
กดแล้วครับ
เราใส่รหัสเด้
เอออันเดียวก็ได้แหละ
มา
ไปยักมาหน่อย
เปลืองแค่นี้
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดละรถเนาะ โอ้นี่รถไทยไอ้แกว่าหันมาจะเป็นคันไหน
เออ
เฮ้ยตัวใด
ใช้สีเกียร์เขาเจ้าหันได้
ตัวใดหรือว่าเขาจอดใช้
และรถไทยเนี่ยไปจิอ่ะ รถไทยอ่ะ
ไม่ได้เพิ่นว่า
บ่จัก
เอ้าแม่นว่าเที่ยงอะไรแกว่า
แม่นบ่เพียง ฮะ
แม่นล่ะก็เชียงเขาค่อยค้อนนะ
ไปจี้รถไทย ตั้งมั่งระตี
แม่นบ่มาถือเพียงอยู่บ่
โอ้ปโกดูปโกเบิ่นบ่ โอเคเอาพี่น้องไปนั่งอยู่เนาะ ประสานงานกับเพิ่นภาษาบรูพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ อันอยู่กับพายพุ่นเพิ่นลงอัน ปานขั้นจะเบิ่งเฮือรถไทยเพิ่นดู
อ๋อหักเลยเนาะ
โอ้โธ่
สบายดีสบายดี
พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นสบายดีอยู่บ่เว้าภาษาดูเว้าภาษาเจ้าดูหาสบายดี
บัดส่วนบัดส่วน
อ๋อบันชวนบ่
บัดส่วน
อ๋อบันชวนบันชวน
สบายดีน้องเบย
สบายดี
ป้าโถยาวเลยเนาะบ่หน่อยเนาะ
ยาวหักเลยนี่
แกถามเนาะ
ฟันรถละอันนี้เนาะ เพราะละไม้บักใหญ่ต้องใส่หุ่น
โอ้ เอาสบายดีอ่ะ
เสริม
โอ้เอาสบายดีสำรวจสบายดี
สบายดีเด้อเนาะ
โดย
นั่งทาอยู่นี่ก็บ่ง่อยแล้ววะ
บ่งอยดอก เอาพี่น้องไอ้บัดนี้เฮาก็สิได้นั่งทาก่อนเนาะ
แม่นแม่น
ทาเพิ่นมาแต่ พายก่อน
มันกำลังมาอยู่พี่น้อง
สำรวจ10 ล้อเนาะรถลากเลย
คิดว่าจักแมตบ่นี่
โตนั่นเลย แต่ไม้มันจะกิน
สายตัวไหน
นี่
อ๋อ
โตเกาะได้นาน
โอ้ตัวห่างฮะ ตัวเก่านี่
เออ เออ
ตัวสีเกียร์ได้สัน
บ่ขายแล้ว
เปลี่ยนใจแล้ว
เออเป็นใจแล้ว
โอ้ อันนี้ก็ได้ยินไอ้แก้วบอกพูดว่าไอ้แก้ว
เออ
เราบอกว่าสีเกียร์ก็มีว่ะ
อืม
โอ้ สีขายแต่ตัวนี้
อืม
ตัวนี้
ขายตัวไหนนี่
นี่ตัวนี้
ตัวนี้บ่
โอ้
ตัวนี้รุ่นได้นี่ฮะ
สองเกียร์ อืม
จักรุ่นได้นี่
สามเกียร์
โอ้ใส่บุหรี่นะก็ได้เนาะ
อืม
ใส่บ่เลยใหญ่เลยได้นี่
อ๋อตัวบุเรยังบุเรซาวบ่
บ่คันเอาก็สิเปลี่ยนเอามาเลยสามเนาะ
อ๋อ
เนาะ
เนาะ
อันนี้ก็ว่าถึงออนเป่าจะออนซีคือกัน
โอ้ระบบแบบดึงเอาเลยเนาะ
โอ้
แม่
สีเกียร์หาบ่ขายเลยติไอ
บ่
โอ้แต่พี่สิขายให้ดีบ่
บ่เพิ่นว่าสิขายสองคันได้ทีแรกทางไอ้แก้วว่ารถคันนี้กับสีเกียร์
ตัวนี้บ่แม่นบ่ตัวนี้
ตัวนี้ก็แมนรถตัวนั้นบ่แมนพ่นคันนั้น
โอ้จะพูด
โดย
พี่น้อง
ตัวแก่ใหม่
แต่บ่ได้เปลี่ยนใจแล้วบ่ขาย
จะว่าแต่เฮิงแล้วไอ้อันนี้
ตัวใด
อันว่าสิขายรถนี่จะว่าแต่ดนแล้ว
บ่หากบ่ใช้มื้อนั้น
ว่าใส่เมื่อวานมาซื้อนี่ซะมาเปลี่ยนไว้แท้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
จะได้เนาะ
คือมาเปลี่ยนไว้แท้ บ่ขายบ่ตัวนั้นขายเป็นหยัง
ขายตัวนั้นดีกว่าตัวนี้เอาไว้ดึง
บ่ขายตัวนี้เลย
บ่ตัวนี้อันบ่ได้เอาตัวนี้
น้ำนี่สบาย
บ่ได้มาบ่
บ่ได้เอาตัวนี้
มันไถนายาก นัก
ทั้งน้องเบ้ยว่าอยากได้สีเกียร์ว่ะ
ตัวนี้เอาไว้แบบดึงน้ำเนาะ
เออ
โอ้ดึงนี่มันออกแล้วบ่น้ำนี่
อืม
โอ้ดึงนี่ออกรถบ่นี่ฮะ
แม่น
โอ้สบายเป็นแนวหนึ่งเนาะ
อหลีเด้เนาะเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้า โอ้คักเลยเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง
เอา จอดใส่จะเจอใส่จะจักกันยังออกแค่มันบิดหมุนใดมันเฉย
อ๋อว่าแต่ได้แลนแล้วก็ออกรถแล้วหนามเนาะ
อืม
คักอหลีเด้เพิ่นเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย
อ๋อเท่าไรเขาจะมาเจาะมาด้านให้อยู่โคกนี่
แต่หึงเลยเจาะล้านหนึง
ล้านหนึ่ง
แต่หึง
โอ้
อันนี้ใส่เองปีนี้
10 ปีฮอดบ่10 ปี
ตั้งแต่เจาะนี่ ปุ๊บที่หอด
5 6ขึ้นไปเนาะ
อืม
สักแต่ก่อนถึกอยู่
โอ้ล้านหนึ่งก็ถือว่าแพงเติบแล้วตะกี้เนาะ
แม่
อืม
แม่นเลยก็4,000ตะกี้นะ
แม่นบ่ แม่น
เออนั่นแหละ
4,000 บาทตะกี้
แบบเดียวกันเลยไอ้แก้ว
เออแม่นละ
แม่นแบบเดียวกับรถไอ้แก้ว
เอาบ่คัน
เอาบ่น้องเบ้ยคันนี่
<laughs> บ่เอา
น้องเบ้ยว่าบ่เอาเนาะ ไปเบิ่งสีเกียร์นาย
เอาสมมุติว่าขายเด้อสมมุติว่าขายนี่เท่าไหร่นี่ฮะ
ไปเบิ่ง เออเท่าไหร่
สมมุติว่าขาย
10 ล้าน
10 ล้านบ่
10 ล้านอันนี้ฮะ
ครบสุดเลย
อ๋อ
มียังไง
มีหยังแน่
ไทยขาด ครบสุดก็ไทยขาดเฮือน
นี่ อืม ทางนั้นเด้ทางตัวนั้น
หน้าก็มีเฮือนก็มีเนาะ
ทางง่ายๆครับบ่
อ๋อ บ่ทางตัวน้อย
โอ้ทางใหญ่ๆครับผู้ที่รถใต้เลยเนาะโอ้บอกว่าเมื่อตำทางนี่โยเป็นโยแล้วเนาะบ่พอเนาะ
แก่บ่ไป
แม่น
อ๋อไปเบิ่งรถไทยที่จะเปลี่ยนใจฮะ
ไป
10 ล้านพี่น้องเอ้ย
ไป พาไปเบิ่งแน่ไอ
อืม
ราคา 10ล้านพี่น้องน้องเบยบ่เอา
ครบสุดเลย แลนเหือเลย ขาดไทยครบ
ขาดไทยครบเนาะ รถฮอนได้นี่ถือว่าใต้กับนี้เลยแล้วเนาะนี่เนาะ
เออบ่ฮอดยามแลง
โอ้โดย มีแต่หน้าบ้านเจ้าบ่อายอันนี้ฮะ
ฮะ
เที่ยงให้เที่ยงหน้านี่มีแต่คนบ้านเจ้ามืดบ่ หรือว่าคนดงอันคนบ้านอันนั้นสนูน
บ่บ้านนาทองหมด
บ้านนาทองมืดเนาะโอ้หน้าไก่เลยเนาะ
อืม
อย่าว่าลาเขาก็อยู่พี่เลย
อืม
อ๋อแสดงว่าอัน ว่าง่ายๆว่าเพิ่นอยู่ให้อยู่หน้าตลอดเลยเนาะบ่พอเนาะ
อืม
เจ้าบ่ได้เข้าในบ้านเนาะ
เขาอย่างนั้น
เข้าอยู่บ่
อืม
เขากับบดนนะเนาะ
คล้ายๆแบบว่าบอลทำมาหากินคืออยู่นะเป็นรักเนาะ เลยเอาเหล้าเอามัน
ไปชี้เขาได้สนายชี้ใช่
สีสนุนจุดจุ่ม
โอ้โธ่เพื่อสิแก่ไป อ๋อ
หอยแกคงสีเก่าสีเอาไทยแก
โดย
นี่คือเป็นโลตีนเลย
โอ้ลายเลยพี่น้องเอ้ย
นี่น้องเบอร์แล้วเขาเบส
บอลนั่นรถ พี่ไอ้นี่รถถอย
อ๋อคันได้ว่าสิขายคันนี้
นี่คันนี้ นี่มันน้องเบอร์
อีช่างอันนี้คือมีจักไงอยู่นี่ฮะ
จักไง
จักไงช่างไงนี่
จากวิน
วิน
เอ้าวินไม่ได้นี่ฮะ
วินรถขาเลย
ลูกค้าอยากไปพูดถึงพวกไม้อยากสตาร์ทเครื่อง
วินรถค่ะ ครับอยู่
จากวินพี่น้อง
รถจักรนี่มันสิแห้งอยู่วะ
เออกะแห้ง
มันได้รอบเด้
ฮะ
มันใช่รอบช้ามันก็แห้งแต่ว่ารถจักรรอบเร็วเนาะแต่สามันช้า
รอบสามก็
ว่ามันสิดึงได้อยู่บ่แขวว่าไงนี่ไอ้ ฮะ
เอากระดึงอยู่ได้ประจำ
นึกประจำ
ประดึงประจำ
บ่ว่า
โอ้ยทอนไม้ใหญ่ๆสมันเมื่อกี้นี้ซองทอนเทื่อเดียวยังเอาไปได้เลย
อันนี้หาได โอ้จะไปเอามาใช่นี่โอ้พี่น้องเอ้ยแต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นเนาะ
ซื้อมือสอง
เจ๊เอาเนาะเครื่องอะไรรุ่นใหญ่เจ๊เอาเนาะ
7 ล้านอันนี้ฮะโอ้
มือสองได้
มือซอง
มือหนึ่งบ่อีชิปล้านบ่ยัก
11 12
โถ
บ่ว่าจะมาวิ่นพื้นหน่อยๆนี่
วินโหลดอะไรมันคา
แน่
ถ้ามันค่าก็ต้อง
รถมันขาเนาะ
คันรถคันนี้ค่าได้วิ่นได้บ่ เฮ็ดไปได้ อันนี้ฮะ
นี่ได้กาบไปผูกไม้แล้วสตาร์ทเครื่อง
จะต้นไม้
อ๋อแล้วก็ดึงทางนี้ก็ติดไป ปาดเถอะ
ไอเดียของคนพี่น้องครับ
อ๋อตัวนี้ว่าสิขายหั่นเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้เปลี่ยนใจแล้ว
เปลี่ยนใจเลย
สมมติว่าค้านี่เท่าไรเอาบัตรในตัวนี้ สมมติว่า16ตัวนี้
ว่า
16 ล้าน อ๋อ ติดล่องเบิ่งดูเสียงมันอายติดล่องเบิ่งซื่อๆดูได้บ่
อาทิตย์
ติดบ่เป็นให้เจ้าแล้วติด
ติดเดินนั่งเบิร์ ให้เบิร์น
เอาสตาร์ทเลยน้องเบิร์
ติดล่องเบิ่งดู
นี่ไกลเลยอย่ามันหลุด
อย่ามันตีข้างเจ้าของ
ตีข้าง
ยังมันคือใส่ใหม่ แตกไปได้หนึ่งใบก็ใส่ อ๋อครับเอาเลย
มา
เล่น
ม่วนจะได้เสียงมันอะ
ก็คือเสียงรถ
แต่เสียดายโคกมันท้อ
ก็คือเสียงรถไทยหั่นแหละเออ
มัน ปกติแหละ
กะอ้ายบอกเลยเด้ว่าโค้งอันนี้มันเก่าแล้วมันอยากดังมันนี้เนาะ
แม่
กลวงเกลียงกลวงเกลียงกลวงเกลียงอ้ายก็บอกเจ้าเลยเด้
สลายปัญหาอยู่นี่แหละปัญหาตัวมันคง
นั่นแหละ
มันหาพวกอันนี้แหละเราจะนี่มันหาเกียร์มา
ตัวก็ของแท้ของตำบลแปงเลย
ตัวน้ำบ่
ตัวนี้บางทีใช้คาดบางทีใช้เลี้ยว
เสียงมันม่วน ส่วนหลายก็แม่นที่จะว่าลักษณะขาดเลี้ยวนั่นแหละมันมักเฟพวกนี้
มักเพ่ไว้
แม่น
อ๋อคันสื่อไปกะ น้องเบยสิไปเปลี่ยนใหม่นี่ก็พอแห้งได้นี่น้องเบย
ก็หลายล้านเติบได้แต่สิได้เปลี่ยนเบิด
ไล่หล่อนเติม แมน เพื่อเปลี่ยนตัวนี้แล้วไปใส่ตัวนี้เนาะแต่ก็ดีคือกันเราก็เปลี่ยนใจแล้วว่าบ่คายเนาะ <laughs> สิเปลี่ยนตัวนี้พี่น้องตอนนี้เพิ่นใส่แบบอันนั้นมันจำเป็นใส่ใหม่เนาะไอ้เนาะ
อืม
ใส่แบบจำเป็น น้องเอ้ย
ตัว10 ล้านฮะพอเบิ่งอยู่แต่หากแต่ว่ามันเก่าอะไรแล้ว
ในรถกระบะอาจจะน้อยประมาณช่ำ บ่ใหญ่เนาะในหน้ารถกระบะ
แต่ว่าตัวนั้นหันเสียงมันบ่ดังเสียงเกียร์มันเนาะ
แต่เป็นเครื่องจักรเลยเป็นไฟฟ้า
เสียง
โดยเออถามในอ้ายยังของใจอยู่นิดหนึ่งอันนี้มันอยู่ในอีชังอันนี้หันบ่เคยเห็นจักดี
มาจักคือกันเด้อ
รถอีชังมันอยู่อันนี้ฮะ บ่พอคิดว่า
พวกเครื่องรถใหญ่นะ
เขาแตกเครื่องรถใหญ่
เครื่องรถใหญ่
เครื่องรถใหญ่พวก
หมดแล้ว
แขวเครื่องรถใหญ่
ในกรงในเกียร์เขามาเห็ดเจ๊
อ๋อโธ่ คักเนาะ
คนเฮ็ดเนาะ
รถนี่อยากฆ่าลมสำได้ก็ตาม วิทย์หมด
บ่ยานเนาะ
แต่ว่าเพื่อสิจมอันนี้นี่ก็พอแห้งเติบแล้วเนาะ
บ่ได้จมเลย
ติดกลับเลยนะ
เอ้าเฮ็ดอะไร
อยู่ในนี้แหละดึงแต่กลับ
มีแต่ดึงแต่เชือกไว้ซื่อเนาะ ดึงแต่สลิงไป
นี่ได้สิ ดึงตัวนี้ไปผูกกงไม้เลยผ่าน
อ่า รอดตัวนี้
ไปผูกคือ เสาเฮือน
แล้วก็
สตาร์ทตัวนี้ใช้เหล็กก็ขึ้นแล้ว
ตอดเนาะ
หมอนี่ก็ติดคือบิดคือกัน
อืมติดคือกัน
ซอยกันเนาะ
ซอยกัน
คันว่าน้องเบยเอ้านี่ได้ทั้งอันนี้พร้อมบ่
แม่นแม่น
<laughs> นี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ ขาดอะไร
นั่งรอบแม็กหรือเปล่าเนี่ย
ล้างรถนั่น
นั่งรอบกระทะเลย
นั่งกระบะเนาะ หรือว่ารถฮุนไดบ่
รอบกระทะ
เอาพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเพิ่นบ่ได้ขายรถคันนี้เนาะ บ่ได้ขายคันตัวนั้นได้สั่น
ของพ่อเจมส์ของพี่อาย
โอ้ตัวนั้นบ่ขายแล้วตัวนั้นเนาะ สีกะสัมพญานาคพี่น้องตัวนี้เนาะ โอ้ นี่ซ้ำตัวนี้นี่คักอยู่เนาะ
แม่นเด้อตัวนี้
มันก็ยังโอเคอยู่ ซื้อจากปีลายนี่
เกียร์ก็ซื้อปีนี้
อ๋อ
จาก3 ปีเลย
โอ้จาก3 ปีเลยเกียร์ซื้อปีนี้เนาะ ไม้บก เฮ็ดยังอ้ายไม้บกอันนี้ฮะ
แต่
งานแล้ว
เออโดย
ชื่อเนาะ
เออไม่บกกับเขาสื่อเนาะ
โอ้เอาไปเห็นยังเป็นแป้นเป็นเส้นบ่
ซื้อไปเฮ็ดทานบ่
ก็คือสั่นแท้
ขายจังไดอันนี้
เป็นลา
ลาหนึ่ง
500,000
อ้ายคิดว่าได้จักพันอันนี้หมดนี่ อ้ายคิดว่า
ได้บ่ล่ะหนึ่ง
บ่จักเด้อ
ได้บ่ล้านหนึ่งซะเจ้าเคยขายหั่นนะอ้าย
บ่ฮอดดอกลา
อ้าวบ่ฮอดบ่
บ่ฮอดบ่ จักแสนคิดว่า
ประมาณ400,000หั่นน่ะ
400,000บ่โทพี่น้องเพื่อสิฮอดโรงงานเนาะ
อืม
เขาว่าล้านหนึงนี่เฮาถือบ่ได้เลยนี่แม่นบ่ อ๋อโธ่
เบิ่งก็หนักเนาะ
ปอโธ่
ไม้บกเอาไปเฮ็ดหยังไม้บกนี่เนาะ
โรงงาน
โรงงาน
เขาเฮ็ดทาน
นั่นแหละว่าง่ายว่ามันต่างกันเนาะอาชีพแต่ละคนเนาะ
อืม
คือทางอ้ายนี่ว่าซ้ำนี่นี่จิ๊บๆได้ แต่บ่าวสัญญานี่อันเดียวนี่อู้บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วนี่ต้นนี้นี่เฮาให้เลยนี่บอกว่า ให้เลย <laughs> มันใหญ่เกิน
อืม
อ๋อ เจ้าสังเกตเบิ่งแบบว่าบ่แม่นว่าเว้าใส่กันเนาะกับคนแบบว่าแบบเฮาเคยเฮ็ดนี่ซ้ำนี่เฮาจมได้แม่นบ่ แต่ว่าคนอันบ่เคยเฮ็ดนี่จมบ่ขึ้นได้นี่ได
บ่เกิน
แม่นมันแหละ
บ่ขึ้นได ยอมเลย
ทอนในรถนี่ผู้เดียวขึ้นได้หมดทอนแต่ตัวนี้บ่ได้
โอ
ย้อมคือกันแล้วตัวนี้
ตัวนี้เจ้ายอมเนาะ พี่พวกนี้เจ้าขึ้นได้บ่คนเดียว
ได้
ได้ โอ้ มาสัญญาคันซำนั้นได้หมดซำนั้น ซำนั้นได้หมด
แม่นตอนนั้นได้
เออ คันซำนี้ละยอม
เอ๊ะแล้วบ่อยลอกเลย
บ่ได้
ลอกเลย ตาออนซีตาไม้ตาซีตาไม้
ตัวนี้กับ ตัวนี้กับตัวนั้นได้ซะ
อืม
ตัวนี้กับตัวนั้นได้สัน
เดี๋ยวถือออนเราฮะ
ร่วมเข้ากันก็สิได้ไล่ไปได้
อันนี้บ่ได้ดอกล้านปลาย
เออ ลานป้ายโอ้ก็มีแห้งอยู่เนาะ
อืม
เขาว่ารถค่ากับบุคุมไม่ได้น้ำมันหมดเนาะ
อืม
สมมุติว่าขายรถคันนี้บาท
มักคันนี่บ่เบิด
ไร้ประวันบ่
มาคันนี้บ่เว้ย
บ่ได้แล้วเขาบ่ขาย
บ่ตัวนี้บ่ขายดอก
ขับบ่คายเนาะน้องเบย
เออบ่ว่าสมมุติว่าเจ้าขายนี่เอา
ไปหามุงใหม่เนาะน้องเนาะ
ไป
ก็มีแต่ว่าแนวนั้นแหละ
แม่นเท่านั้น
มันบ่ได้เด้
เคยขายคือกันแล้ว
บ่เคยขายเนาะแม้แต่ตั้งเป้าหมายเนาะ
อืม
แต่เราตั้งเป้าหมายแล้ว16แต่ว่าแต่เราเปลี่ยนใจตัวนี้บ่ฮู้ราคาเลยเราว่า
เปลี่ยนก็เปลี่ยนไว้เลยเนาะ ว้าวเมื่อวานนี่โลดแม่นว่าเมื่อวานนี่
มื้อซืนนี่บ่
มื้อซืนนี่เนาะ มื้อนี้เปลี่ยนใจคือสิเปลี่ยนวาดนี่เนาะอ้ายเนาะโอ้อ้ายเปลี่ยนไว้
สาเหตุที่เปลี่ยนก็คือแบบสีอันนี้บรรทุกอันนี้บ่
มันถูกแหละ
อ๋อบรรทุกไม้
ขายตัวนั้นฮอดยามแลงสิซื้อตัวใหม่
อืม
อันนั้นแหละสิขายตัวนี้บ่ขาย
อ๋อ
ตัวนี้จำเป็นเลยบรรทุกอันนี้
ทั้งไอ้แก้วว่าเจ้าสิขายสองคันเลยว่า
บ่ขายคันหนึง
โอ้ว่าไปเลือกว่า
รถ3คัน
อ๋อ
สิขายคันหนึงเลย ฮอดยามแลงสิซื้ออีก ซื้อตัวใหม่
ซื้อต้นไม้เนาะ
อืม
โดย ก็ถือว่าแห้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้บื้นปลาบื้นดงมาพ่อแห้งป๊าโทเพิ่นสิฮอด อันถามแหน่เฮาไปสนุนนี่ใกล้เติบบ่นี่จากนี้ไป
เออ
ระหว่างอ้ายคิดว่าสิเมื่อพุ่นนี่สิไปทางไหนกับไปทางนั้นทางไหนดีเจ้าคิดว่า
โอ้ทางนี้
ทางนี้บ่
มาทางนี้ดีกว่า
อ๋อเมื่อทางนี้เนาะทางบัวเนาะ แม่นพี่น้องเอ้ยเอาเฮาสิถามความในใจของน้องเบยก่อนพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยเฮาสิถามน้องเบยลองเบิ่งเป็นได้น้องเบยคิดว่าเอ้าบ่คันนั้น
ว้าวมันเก่าแห้งอะไรแล้วเพราะว่าลีดมันก็แตกออกเนาะว้าว
ว่าง่ายว่ามันบุ๋มมันบิ่มมันเนาะ
โดย
โอ้ ครับ
มันเมื่อยเขาเอาไปแก้ใหม่แล้วเมื่อยปีนแล้วรถนะ
ไม่ปิดแล้ว
โดย เขาก็เอาไปใช้งานธรรมดาแบบนี้
คันโตนี้ได้บ่
ตัวนี้ฮะ
คันโตตัวที่ช่องนี่
น่าจะได้อยู่
น่าจะได้อยู่
โดย
แต่ว่า16มันก็จักแพงแหน่เนาะน้องเบยเนาะ
แม่
น้อยรถไอ้แก้วยังงามกว่าลายเถาเนาะ
โดย
นั่นแหละเฮาก็จักสิว่าจังได๋พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าไปหาเบิ่งมุงอื่นเนาะน้องเนาะ
ได้เนี่ย
โอ้พี่น้องเอ้ยตลาดน้อยมาฮอดดงฮอดป่าเนาะเฮาก็สิซื้อเลี้ยงทีมงานก่อนพี่น้องเอ้ย
เติมน้ำมันพ่นเลย
โดยนั่นแหละเอาเด้อใครสิเอาตัวใดก็เอา
น้ำมันรถจะเติมน้ำมันพ่น
เพราะว่าอัน มาเบิ่งรถก็บ่ได้เนาะบ่น้อยเนาะ
แม่น
อันนี้เท่าไรหมังเงาะนี่
10,000
อ๋อเห็นอยู่กกมันในดงทีนี้ว่าสิขึ้นเอากับสังบัวเนาะแต่ว่าขึ้นเอาบ่ได้มันหมื่น
โดย <laughs> สูงโพด
เอา มันสูงโพดเอาหมังนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้เธอ
มีเรื่อง
ได้เรื่องพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอาบัดนี้เฮาก็สิได้เดินทางต่อพี่น้องหลังจากเฮาสิซื้อให้ทีมงานกินหลายๆไปได้รวมหมดไอ
10 20น้ำหวานซองเนาะ
โดย
30,000 35,000
55,000
35
35,000โอ้เอาโอเคพี่น้องหลังจากกินอันข้าวต้มขนมแล้วเฮาก็สิได้เดินทางต่อพี่น้องเอ้ย